วิธีป้องกันตัวเองจากกลโกง ถูกหลอกให้ทำธุรกิจนะครับ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ วันนี้แบ่งปันคุณ 3-4 ข้อนะครับ ข้อแรก คุณต้องเห็น 2 ด้านนะครับ เหมือนวันนี้ผมยกตัวอย่างให้ หลายๆคนดูนะครับ ก็คือพูดง่ายคือ เหรียญ มันมี 2 ด้านนะครับ ถ้าวันนี้เขามาบอกคุณ ด้านเดียวนะครับ รวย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  เราไม่บอกอีกด้านหนึ่ง คุณกำลังอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะครับ นั่นคือความเพ้อฝันเพ้อเจ้อนะครับ ระวังให้ดี นะครับ ต่อไปข้อที่2คำกล่าวไทยสุภาษิตนี้ยังใช้ได้นะครับ ระยะทางพิสูจน์มา กาลเวลาพิสูจน์คนนะครับ คุณต้องเห็นธุรกิจเหล่านั้นผ่านวิกฤตผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆนานานะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้รวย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 เร็ว ไม่แน่อาจจะบินหายก็ได้นะครับ เหมือนกับ 2-3 เจ้าที่ผ่านมานะบินหายไปเลยนะครับ ตั้งแต่ไป การทำธุรกิจ ไม่ใช่ขึ้นลิฟต์นะครับ ฟังให้ดีนะครับ การทำธุรกิจไม่ใช่การขึ้นลิฟต์นะครับ ทุกอย่างต้องเป็นขั้นบันได เก็บเงินตั้งแต่บาท 2 บาท 3 บาท 4 บาท 5 บาทไป นะครับ ลองไปพิจารณาใคร่ครวญดูนะครับ แต่ถ้าใครต้องการเชิงลึกนะครับ ผมมีเปิดสอนนะครับ การป้องกันกลโกงจากธุรกิจออฟไลน์และออนไลน์นะครับ ทักมาที่ LINE ID เนี่ยนะครับ ราคา เบามาก รับรองถูกมากนะครับ แบ่งปันแค่นี้ สวัสดีครับ